นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี และท่านศิระ ศรีสุกรี กรรมการผู้จัดการ วันนี้นับเป็นวันประวัติศาสตร์ของพี่น้องชาวสระบุรี ท่านเดชาเกื้อกูล อุตสาหกรรมจังหวัดสระบุรี
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี ท่านสมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนจัง
จังหวัดนะครับ เป็นสักขีพยานวันนี้นะครับ ทำเป็นปุ๋ย ส่วนที่เหลือจากนั้นนะครับ ก็จะอัดเป็นแท่ง อัดเป็นแท่งเสร็จแล้วทาง
วัดสระบุรีไว้ในโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอพวกท่านปรบมืออีกครั้งครับสำหรับความร่วมมือของบริษัทปูนซีเมนต์ไทยนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัด แล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนสำหรับวันประวัติศาสตร์วันนี้
สระบุรีท่านนายกเฉลิมวงษ์ไพร ท่านกรรมการผู้จัดการ บริษัทปูนซีเมนต์ไทย ชาวสระบุรีทั้งในวันนี้แล้วก็ในวันข้างหน้าได้อย่างแน่นอนนะครับก็
ครับ เป็นก้อน เป็นก้อนแล้วแพ็คใส่รถเรา
แล้วก็เนี่ยฮะ ก็จะมีหลัก พลาสติกที่ส่งเข้าลำพูน 7.2 ตัน
ไม่ต้องซีล็อกเลย ไม่ต้องซีล็อกเลยนะพี่ฮะ
ที่มีผลกระทบต่อพวกเราชาวสระบุรีเพราะทุกคนทำขยะนะครับทุกคนทำขยะแต่คนที่จะช่วยกำจัดขยะนั้นก็ต้องอาศัยกลไก